วันนี้กลุ่มนิคมพี่เชงผมถามก่อนเลยนะครับพอดีคู่แข่งบ้านเรานะฮะก็คือมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยเขาจับมือกันแล้วสร้างเขตเศรษฐกิจขึ้นมาเรียกว่าเซินเจิ้น2เนี่ยแต่มันใหญ่กว่าเซินเจิ้นเนี่ยไอ้นี่มันจะมีผลกระทบอะไรกับไทยหรือเปล่าฮะในกลุ่มนิคมนะครับเชิญเลยครับพี่เชงครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยเราเชื่อว่า มันก็เป็นการแข่งขันเนาะเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นการแข่งขันปกติอะค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาไม่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยในแต่ละประเทศของเขาเองเขาก็มีโครงการที่จะดึงดูดนักลงทุนอยู่แล้วอย่างมาเลอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นหนึ่งในคู่แข่งการลงทุนของประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
นะคะ
อืม
ก็การที่เขาจับมือกับสิงคโปร์เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มการลงทุนของเขานะคะซึ่งเราก็มองว่ามันก็เหมือนเป็นการแข่งขันปกติค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
รายละเอียดเนี่ยก็ยังไม่มีมากนักนะคะว่า จะทำอะไรยังไงแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือบอกว่า100โครงการ นะคะถ้า100 โครงการก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าดูเงินลงทุนเนี่ยก็เป็นหลักแสนล้านก็แสดงว่าจะแคปตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปโฟกัสที่ตรงไหนนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
เท่าที่ทราบตอนนี้สิงคโปร์เรื่องของ Data Center อะไรเนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างเต็มแน่นไฟไม่พอ
อืม
น้ำไม่พอถูกไหมคะเขาก็หยุดการขยาย
ครับ
ในสิงคโปร์แล้วนะคะก็อาจจะย้ายมาขยายที่มาเลซึ่งก่อนนี้ก็ทำกันอยู่แล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ทำกันอยู่แล้วก็ย้ายมามาเลมาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการ diversify ความเสี่ยงด้วยแล้วก็เป็นการ ขยาย location ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมองว่ามันยังไม่แน่ชัดนะคะว่า มันจะส่งผลเสียกับประเทศไทยนะคะเราก็เลยมองว่ามันก็เป็นการแข่งขันปกตินั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นแค่อันนี้แปลกใหม่มาก็คือเป็นการร่วมมือกัน2ประเทศค่ะ
ครับผมชัดเจนครับพี่เคนครับขอบคุณครับต่อเลยครับ
ค่ะงั้นเรามาเข้าเรื่อง paper วันนี้นะคะ
อืม
ก็จริงๆเมื่อวานเนี้ยทางสมาคมนักลงทุนไทยนะคะเพโก้เขาก็มีการจัดสัมมนาค่ะเรื่องของ EEC นะคะเรื่อง นโยบาย ของ EEC ในการดึงดูดการลงทุนในเทรนด์อุตสาหกรรมใหม่ตามเทรนด์โลกนะคะซึ่ง วิทยากรรับเชิญก็จะเป็นท่านเลขาธิการ EEC นะคะท่านก็มีวิวค่อนข้าง positive กับ การลงทุนใน EEC นะคะท่านก็มองว่าปี 2025-2026 เนี่ยมันจะเป็นปีทองของการลงทุนนะคะแล้วก็ท่านตั้งเป้าว่าการลงทุนใน EEC แล้วก็ภายใต้ของ การลงทุนใน3จังหวัด EEC แล้วก็ภายใต้การ สิทธิประโยชน์ของ EEC เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณปีละ 100,000 ล้านบาท นะคะ ซึ่ง ตัวเลขเนี้ยมันจะไม่ ไม่ overlap กับของทาง BOI นะคะ เพราะว่าการที่จะได้รับการสนับสนุนจาก EEC เนี่ยมันจะต้องไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ประกาศโดย EEC นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาขอ EEC แล้วก็จะไม่ได้ BOI นะคะ แล้วถ้าขอ BOI แล้วก็จะไม่ได้ EEC เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวเลขนี้มันจะไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ
คือแยกกัน
แยกกันเลยค่ะ แล้วก็อุตสาหกรรมที่ EEC โฟกัสก็จะมี 5 คลัสเตอร์นี้นะคะ ก็คือการแพทย์ ดิจิทัล ยานยนต์ BCG BCG นี่คือ Bio แล้วก็ Economic Green นะคะ BCG ค่ะ แล้วก็อันนี้คือบริการนะคะ ซึ่งในนี้แต่ละอันก็จะแยกเป็นอีกหลายอุตสาหกรรม ก็รวมทั้งหมดอีก 12 อุตสาหกรรมนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมอื่น ถึงแม้ว่าจะเข้ามาอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย ก็จะไม่ได้รับ สิทธิประโยชน์ของ EEC นะคะ อาจจะต้องไปขอเป็น BOI แทนค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ยมันมีโครงการที่มาคุยเยอะเลยนะคะ ทั้งหมด 139 โครงการนะคะ แต่ว่ามีโครงการที่รอเซ็นสัญญาเนี่ย 12 โครงการนะคะ แต่ 12 โครงการเนี่ยมูลค่าเงินลงทุนคือ 150,000 ล้านบาทนะคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าเงินลงทุนทั้งหมดนะคะ แสดงว่าเป็นโครงการใหญ่ๆนะคะ แล้วในนี้เนี่ยก็จะมี Data Center กับ Semiconductor อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ใน 12 โครงการนี้ ตรงนี้มันมี implication อะไร มันมี implication ว่า โครงการพวกนี้มันคือ potential ของที่จะเป็นลูกค้าซื้อที่ดินของนิคมอุตสาหกรรมอะค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะ Semiconductor กับ Data Center นะคะ ซึ่ง ก็ใช้ที่ดินแต่ละรายใช้ที่ดินค่อนข้างใหญ่ค่ะ นะคะ ทีนี้เนี่ย สิทธิประโยชน์ที่จะให้นะคะ มันจะแตกต่างสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็คือเรื่องของ การ tailor made incentive ก็คือการให้ incentive เป็นรายเฉพาะบริษัทนะคะ อันนี้มันไม่เคยมีมาก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย BOI เวลาให้มันคือแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจคือถ้าคุณทำอุตสาหกรรม
อืม
เดียวกัน อยู่ใน location ใกล้เคียงกัน สมมติอยู่ใน EEC เหมือนกัน คุณจะได้ privilege คุณจะได้สิทธิประโยชน์เหมือนกัน นะคะ
ครับ
แต่ถ้าคุณมาขอ under EEC อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ผลิตเหมือนกันเด๊ะเลย แต่อยู่ใน location เดียวกัน แต่สิทธิประโยชน์อาจจะได้ต่างกัน
อืม
นะคะ
อื
ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณ
ม
contribute กลับมาให้กับประเทศไทย นะคะเขาก็จะมี
ครับ
list รายการพวกนี้อยู่นะคะว่า คุณนำ supply chain เข้ามาไหม คุณเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญไหมคุณไฮเทคไหมคุณเริ่ม operate เร็วไหมเนี่ยถ้าเป็นอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้คะแนนพิเศษนะคะก็จะให้คะแนนแต่ละอันแล้วก็รวมคะแนนขึ้นมาแล้วถ้าคะแนนคุณได้สูงๆอ่ะ benefit คุณก็จะได้สูงกว่าคนที่ได้คะแนนน้อยกว่า จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเวียดนาม นะคะถ้าเวียดนามเนี่ยถ้าเป็นอุตสาหกรรมไหนหรือบริษัทไหนที่เขาอยากจะส่งเสริมเนี่ยเขาแบบทุ่มสุดตัวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คือ ทำขึ้นมาเราจะแข่งกับเพื่อนบ้านได้นะคะ ทีนี้นอกจากนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมของเราเพื่อดึงดูดการลงทุนนะคะก็จะมีเขาเรียกว่า 4L นะคะ L แรกคือเรื่องของที่ดินนะคะเราต้องมีที่ดินให้พร้อมนะคะ อันนี้เนี่ย เป็นที่ดินในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษคือจะเข้าสิทธิประโยชน์ของ EEC ได้ต้องลงทุนในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษนะคะอันนี้ต้องประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานะคะอันนี้เนี่ยปัจจุบันมีอยู่30แห่ง นะคะก็คือพวกนิคมต่างๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีคลัสเตอร์26นิคมนะคะแล้วก็2คลัสเตอร์นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีของใหม่นะคะที่ line up ขึ้นมาที่จะขออนุมัติในอนาคตเนี่ยอีก30โครงการ นะคะรวมๆแล้วก็มากกว่า 30,000 ไร่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะตัดปัญหาเรื่อง supply shortage ออกไปนะคะ เรื่องที่2เรื่องของ labor นะคะ ก็จะมีการ เขาเรียกว่า training นะคะเพื่อให้คนไทยเนี่ยมี skill labor ที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เตรียมรองรับอุตสาหกรรมนะคะเรื่องที่3คือเรื่องของ logistics นะคะ โครงการต่างๆ infra ต่างๆใน EEC นะคะก็คาดว่าจะเปิดบริการเนี่ย ช้าสุดคือปี 2572 นะคะ ทุกโครงการเลยนะคะอันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูง3สนามบินนะคะแล้วก็ปี 72 นะคะสนามบินอุตภเปาปี 71 นะคะแล้วก็